มาถึงเรื่องราวของข่าวเด่นอุบลเราทีนี้ครับหลังจากที่แจ้งไปก็คือเรื่องราวของการบอกข่าวเล่าแจ้งการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีจะกลับมาแล้วนะครับในปีนี้ครับเต็มรูปแบบนะครับทีนี้เรามาดูข่าวเด่นของอุบลเรา ข่าวเด่นของอุบลเราก็แน่นอนครับเป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากเมื่อเช้าวันนี้ครับเรามีการรายงานว่ามีหนุ่มคนหนึ่งนะครับไม่พอใจการให้บริการของโรงพยาบาลวารินชำราบครับ แล้วก็มีการบ้วนน้ำลายนะครับมีการบ้วนน้ำลาย รถ ทางด้านบุรุษพยาบาลครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้อยากจะนำเอาพี่ชายที่ได้รับอุบัติเหตุนี้ไปรักษาตัวอยากเอากลับบ้านครับแต่ว่าทางด้านโรงพยาบาลไม่ยอมบอกว่าจะต้องรอนอนสังเกตอาการก่อนครับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่พอใจก็เลยมีการบ้วนน้ำลายถ่มน้ำลาย รดตัวบุรุษพยาบาลครับ ก็เลยมีการแจ้งนะฮะตำรวจนะครับตำรวจเอกทัพผู้กำกับเองก็ได้มีการติดตามกดดันให้บุคคลดังกล่าวนี้ครับและก็รวมทั้งจะมีการซ้อมในเรื่องราวของเหตุฉุกเฉินถ้าเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเมื่อโทรแจ้งตำรวจและต้องมาภายในเวลาห้านาทีครับนะฮะนั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียว และก็มาล่าสุดเมื่อวานนี้ครับปรากฏว่าหนุ่มคนดังกล่าวนี้ครับ อาจจะทนแรงกดดันไม่ไหวครับได้เข้ามามอบตัวกับตำรวจครับนะฮะกับตำรวจที่สภอ.วารินชำราบครับและก็ยอมรับสารภาพผิดครับยอมมอบตัวโดยดี แต่ก็มีเหตุผลอายมีเหตุผลเหมือนกันครับผมว่ากันอย่างนั้นนะครับ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่ายอมมอบตัวโดยดีชายถ่มน้ำลายใส่บุรุษพยาบาลหลังไม่พอใจที่พี่ชายบาดเจ็บจากอุบัติเหตุได้รับการรักษาตัวล่าช้าเพราะความเมาดื่มทั้งเหล้าขาวเหล้าสีและก็เบียร์ครับทำให้คุมสติไม่อยู่ด้านตำรวจเองก็แจ้งความเอาผิดไปสี่ข้อหาด้วยกันครับนะฮะ ที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้ครับ โดยช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ครับ นายทัศพงศ์หรือว่านายเก่งพยางกูลอายุนี่ไม่น้อยนะครับอายุสี่สิบสองปีก็ถือว่าเป็นหนุ่มใหญ่เลยครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุถ่มน้ำลายใส่บุรุษพยาบาลของโรงพยาบาลวารินชำราบครับได้ยอมมอบตัวกับพันตำรวจโทบวรศักดิ์คำรังสีรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนของสภอ.วารินชำราบซึ่งนำกำลังเข้าปิดล้อมกดดันอยู่หน้าบ้านพัก ที่ทำเป็นหอพักอยู่หน้าบ้านห้วยไผ่ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบครับ ใกล้กับโรงพยาบาลที่เกิดเหตุพร้อมรับสารภาพเป็นคนในคลิปที่ก่อเหตุไปก่อความวุ่นวายในโรงพยาบาลจริงครับนี่ฮะ ก็ทางด้านภาพถ่ายเขาเองก็ไม่ได้เบลอหน้านะครับแต่ว่าก็สวมแมสนะครับอ่ะก็โอเคที่สวมแมสก็เท่ากับเบลอหน้าคือหลักการของการนำเสนอข่าวนะครับทางด้านผู้ต้องหาทุกคนนี้จะต้องได้รับการคุ้มครองตามหลักของเขาเรียกว่าหลักสิทธิมนุษยชนนะครับจะต้องได้รับการคุ้มครองต้องมีการเบลอหน้าครับแต่อันนี้เขาสวมแมสก็ถือว่าเท่ากับเบลอหน้านะครับ โดยทางด้านนายทัศพงษ์เล่าว่าในวันเกิดเหตุนี่นายเดชาครับซึ่งเป็นพี่ชายได้ประสบอุบัติเหตุรถล้มครับ มีแผลที่ขานี่ลึกมากจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลให้แพทย์เย็บแต่ว่าเวลาผ่านไปกว่าสามชั่วโมงครับ ปรากฏว่าไม่เห็นทางโรงพยาบาลทำอะไรครับ เมื่อสอบถามเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลก็บอกว่าศัลยแพทย์ที่ทำหน้าที่เย็บแผลนั้นต้องได้ออกเวรไปแล้วครับต้องรอแพทย์เวรคนใหม่ ครับ คือแพทย์คนเก่าออกเวรไปแต่ว่าคนใหม่ยังไม่ได้เข้าเวรครับต้องรอครับ ก็เลยอย่างตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะมีการเย็บแผลได้ ซึ่งทางเจ้าตัวเองก็เป็นห่วงพี่ชายบอกว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้อยากจะนำพี่ชายไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอื่นครับนะฮะ อ่านะครับพูดง่ายๆนะครับ และก็ประกอบกับอาการมึนเมาสุราด้วยทั้งเบียร์ด้วยทั้งเหล้าขาวเหล้าสีแล้วก็เบียร์ด้วยนะครับที่ดื่มมาจากด้านนอกของโรงพยาบาลระหว่างนั่งรอหมอจึงต้องการที่จะพาหมอเนี่ยพาพี่ชายนี่ครับไปที่โรงพยาบาลเอกชนครับแต่ว่าบุรุษพยาบาลไม่ยอมครับ ไม่ยอม และก็ให้นำผู้ชายคนนี้ออกไปจากโรงพยาบาลนะครับ เออไม่ใช่ออกจากห้องนะครับคือคนนี้เข้าไปขอ นำพี่ชายออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าแผลของพี่ชายลึกมากจึงเกิดการโต้เถียง และก็ยอมรับว่าตนเองก็ทำท่ายียวนกวนประสาทกวนโอยพูดยังไงครับของเจ้าที่โรงพยาบาลโดยเปิดแมสครับแล้วก็ทำท่านะครับทำท่าถ่มน้ำลายใส่เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ครับก็คือเนื่องจากว่าไม่พอใจ ทางด้านเจ้าที่ของโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยทำท่าเปิดแมสก็จะถ่มน้ำลายใส่ครับ เพราะว่าถ้าเผื่อเกิดต่อยนี่โอ้โหนี่ขนาดว่าเมานะยังมีสติอยู่นะครับถ้าเผื่อเกิดต่อยนะฮะก็คงจะเป็น big story ครับแน่กลายเป็นเรื่องใหญ่ครับก็เลยได้เพียงแค่การทำท่านะครับเปิดแมสแล้วก็ทำท่าว่าจะถ่มน้ำลายครับ ซึ่งหลังเกิดเหตุตนเองก็ไม่ได้หนีไปไหนครับแต่ยังไม่เข้ามอบตัวเพราะว่ายังมีอารมณ์เออยังมีอาการเมาค้างต่อเนื่องเนื่องจากว่าต้องยอมรับว่าตัวเองก็ดื่มเข้าไปเยอะนะครับทั้งเหล้าขาวเหล้าสีและเบียร์ด้วย โดยตั้งใจว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับถ้าเผื่อส่างเมาจะเข้ามอบตัว <coughs> อันนี้จะเป็นการแถหรือเปล่าไม่รู้นะ บอกว่าส่างเมาแล้วจะเข้ามอบตัวแต่ว่าเจ้าที่ได้เข้ามากดดันปิดล้อมอยู่หน้าบ้านก็เลยตัดสินใจมอบตัวตอนนี้เลยครับและก็ต้องขอโทษที่เข้าไปทำตัววุ่นวาย ในโรงพยาบาลนะครับ โดยทางด้านโรงพยาบาลเองก็นัดแนะนะฮะให้ไปพบในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมก็คือวันนี้ครับซึ่งเป็นการประชุมของผู้บริหารและก็เจ้าที่แผนกต่างๆครับ ด้านการดำเนินคดีต่อนะครับนายทัศพงศ์ที่ก่อเหตุในครั้งนี้ทางด้านพันตำรวจเอกยุทธนาพฤกษารุ่งเรืองซึ่งก็เป็นผู้กำกับของสภอ.วารินชำราบนะครับระบุว่าหลังเกิดเหตุทางด้านเจ้าที่วางกำลังกดดันผู้ต้องหาที่หลบหลบอยู่ในหอพักครับที่ไม่เปิดให้เช่าที่เปิดให้เช่าจนผู้ต้องหาต้องตัดสินใจออกมามอบตัวต่อเจ้าที่ที่เฝ้าอยู่พร้อมให้การรับสารภาพถึงสาเหตุที่ทำลงไปเพราะต้องการพาพี่ชายที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอื่นเนื่องจากว่าเห็นว่าเวลาผ่านไปแล้วนานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับการดูแลนะครับ นี่เป็นความเข้าใจของเขานะฮะว่าผ่านไปแล้วสามชั่วโมงแล้วยังไม่มีการเย็บแผลนี่ครับ ก็เลยว่าจะพาไปที่โรงพยาบาลเอกชนทีนี้ครับเพื่อคาดว่าน่าจะดูแลได้เร็วกว่าในขณะที่บุรุษพยาบาลเองก็บอกว่าคือต้องรอแพทย์เวรคนใหม่คนเก่าออกเวรไปแล้วต้องอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ในการเย็บแผลครับนะฮะ แต่ว่าทางนี้ก็คืออาจจะไม่เข้าใจนะฮะก็เลยมีการต่อล้อต่อเถียงกันแล้วก็มีการผลักอกกันแล้วก็รวมทั้งในส่วนของทำเปิดแมสทำท่าว่าจะเปิดจะบ้วนน้ำลายใส่ครับ โดยที่ผู้ก่อเหตุไม่ทราบว่าระหว่างที่พี่ชายนอนสังเกตอาการอยู่ที่ห้องฉุกเฉินแพทย์พยาบาลได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่ผู้บาดเจ็บแล้ว แต่เนื่องจากว่าบาดแผลที่มีอยู่นี่มันลึกมากจำเป็นต้องรอแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านการศัลยกรรมเป็นผู้ทำการเย็บครับเพราะปัจจุบันแม้แพทย์ให้การรักษาแล้วแต่ว่านายเดชาพี่ชายของผู้ก่อเหตุยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงวันนี้ครับ สำหรับความผิดของนายทัศพงศ์นะครับทางด้านตำรวจเองก็แจ้งข้อกล่าวหาไปสี่ข้อหาครับ ก็คือเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะทำร้ายร่างกายและก็จิตใจด้วยการถ่มน้ำลายใส่เจ้าที่ดูหมิ่นผู้ซึ่งผู้อื่นซึ่งหน้าและก็ทำความผิดตามพรบโรคติดต่อปีสองห้าห้าแปดที่เปิดหน้ากากและก็ถ่มน้ำลายซึ่งเจ้าพนักงานสอบสวนจะส่งฟ้องต่อศาลเพื่อพิจารณาลงโทษต่อไปครับ นี่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบนะครับชื่อก็บอกว่าอารมณ์ชั่ววูบ ถ้าเผื่ออารมณ์ดีวูบปัญหาไม่เกิดครับอารมณ์ดีวูบคืออะไรก็คือพอเปิดแมสทำท่าว่าจะบ้วน <coughs> ต้องคิดได้แล้วครับว่าเออไม่เหมาะสมทำไม่เหมาะนะครับก็เหมือนกับที่ว่าจริงๆแล้วอยากจะต่อยครับแต่ถ้าเผื่อต่อยจะเป็นเรื่องใหญ่ครับเป็น big story ก็เลยทำเพียงแค่ทำท่าเปิดแมสแล้วก็ถ่มน้ำลายครับ ก็จากกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องกลางแต่ก็เจอเข้าไปสี่ดอกครับผม แล้วก็เป็นความเข้าใจผิดด้วยจริงๆแล้วก็คือทางด้านโรงพยาบาลได้มีการทำความสะอาดแผลนะครับดูแลรักษาอยู่แต่ว่ารอการเย็บจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับจึงทำให้ฝ่ายนี้ไม่เข้าใจ นะฮะไม่ไม่เข้าใจก็อยากจะนำพี่ชายไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอื่นครับ นี่ก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่ต่อเนื่องจากเมื่อเช้าวานนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ของอุบลเรานะครับ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมนำเสนอไปในช่วงของนพพรคุยข่าวภาคบ่ายครับ เป็นเรื่องราวของท่านนายอำเภอมาเปิดเผยเงินบัญชีของหลวงปู่แสงครับ ว่าที่เคยคุยกันว่าเงินของหลวงปู่แสงนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้านแต่ว่าจริงๆแล้วนี่น่าจะมากกว่าแปดสิบล้านเหมือนกันครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณอาจจะอย่างน้อยนี่ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบล้านละนะครับนี่ท่านนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญบอกเล่ากับผู้สื่อข่าวของมติชนนะครับ มาวันนี้ครับปรากฏว่ามีข่าวตามมาทีนี้ครับ บอกว่าทนายความของหลวงปู่แสงโพสต์นายอำเภออำนาจเจริญไม่เคยพูดเรื่องยอดเงินของหลวงปู่อ้าว หนังคนละม้วนเลยนะครับ เป็นหนังคนละม้วนเลย เราเองก็นำและก็ผมเองก็เปิดคลิปเสียงของนายอำเภอด้วยเมื่อวานนี้นะครับที่ผู้สื่อข่าวของมติชนนี่ครับ สัมภาษณ์นายอำเภอเมืองอำนาจเจริญก็เสียงของนายอำเภอนะครับ มาวันนี้ทนายความบอกว่านายอำเภอไม่เคยพูดเรื่องยอดเงินของหลวงปู่ครับ โดยมติชนรายงานบอกว่าจากกรณีเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่มีการรายงานข่าวว่านายธนูศักดิ์เสมอภาคนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญเปิดเผยถึงเงินฝากของหลวงปู่แสงซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากประจำที่ธนาคารธนชาติสาขาอุบลราชธานี บอกว่าหลวงปู่แสงมีเงินในบัญชีกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทระบุว่าฝากอย่างเดียวไม่เคยถอนเลยครับ แล้วเราเองก็เปิดคลิปให้ฟังครับ มาล่าสุดนี้นายทวีศักดิ์บุญธรรมครับทนายความวัดป่าอรัญญาวิเวกและก็ทนายความกลุ่มหลวงปู่แสงได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะครับ ทวีศักดิ์บุญธรรมว่านายอำเภออำนาจเจริญไม่เคยพูดเรื่องยอดเงินในบัญชีหลวงปู่แต่อย่างใด โดยระบุอย่างนี้ครับบอกว่านะครับแถลงแก้ข่าวให้ด้วยครับ จากการสอบถามท่านนายอำเภออำนาจเจริญท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องยอดเงินในบัญชีหลวงปู่ การที่ลงข่าวดังกล่าวโดยอ้างแหล่งข่าวซึ่งไม่เป็นความจริงอาจก่อให้เกิดความเสียหายและก็เป็นการกระทำที่มีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และก็พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แจ้งเพื่อทราบและอาจจะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป จากทนายความวัดป่าอรัญญาวิเวกทนายความหลวงปู่แสงครับ คือพูดง่ายๆว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลครับและกฎหมายนี้เพิ่งมีการใช้บังคับด้วยนะครับ อย่างเช่น ข้อมูลการบัญชีเงินฝากของเรานี่คือเปิดเผยไม่ได้นะครับยกเว้นจะได้รับอนุญาตจากเจ้าของบัญชีครับ แม้แต่ธนาคารเองก็เปิดเผยไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ผิดนะฮะผิดกฎหมายครับ เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลครับ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่า เมื่อวานนี้เราเปิดคลิปนะฮะ เปิดคลิป ซึ่งผู้สื่อข่าวไม่ได้อ้างแหล่งข่าวแต่ประการใดครับแต่ว่าเป็นการเปิดคลิปครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าเอาก็ไม่ว่ากันนะฮะในเมื่อทนายความว่าอย่างนี้เราก็ไม่เปิดซ้ำแล้วครับเอาเป็นว่า ท่านนายอำเภอนะครับไม่เคยมีการพูดถึงยอดบัญชีเงินฝากของหลวงปู่แสงครับอ่ะก็รับทราบตามนี้ก็แล้วกันแต่ว่าถ้าเผื่อที่เปิดไปแล้วก็ ก็ไม่รู้เป็นเสียงใครนะฮะเอาเป็นว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะครับนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่นำมาเล่าให้ฟังครับในเช้าของวันนี้เป็นต่อเนื่องกันระหว่างอุบลกับทางด้านอำนาจเจริญครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ <coughs> ก็พูดตามตรงนะฮะคือค่อน <laughs> ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงพอสมควรนะฮะและก็ปฏิเสธยากด้วยนะเพราะว่า ผมคิดว่าคงจะเป็นเพราะว่าผู้สื่อข่าวนี้คือไปสอบถาม สอบถามแล้วก็แหล่งข่าวก็คือท่านนายอำเภอก็เลยเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังแล้วก็มีการบันทึกเทปด้วยเพราะว่าผมดูแล้วว่าเช็คข่าวแล้วว่าในเรื่องนี้มีมติชนลงข่าวนี้ครับ นะฉบับอื่นดูไม่ปรากฏครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่ ทำงานมาจนเกษียณอายุราชการนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่ที่อุบลเรานะฮะอยู่อมไอแมะนะครับเพราะว่าลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็เหลือเพียงแค่พ่อแม่สองคนแล้วก็อยากจะอยู่บ้านที่อยู่สบายๆไปมาก็สะดวกครับเลือกเลยครับทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้านี้ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ห่างจากปากทางนี้ประมาณขับรถไปนี่ประมาณ สองถึงสาม นาทีครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกัน และก็ขณะเดียวกันนะครับเป็นบ้านคุณภาพก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก เอส ซี จี และก็รวมไปถึงนะครับวงกบประตูนี่ใช้ไม้แคนเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวก็จริงแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับ ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพถ้าเผื่อท่านอยากจะเข้าไปดูความคืบหน้าของโครงการนะครับสามารถไปดูได้ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพร้าทางไปจังหวัดอำนาจเจริญไปไม่ถูกโทรหาคุณสุนันท์ครับหมายเลขคือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า ครับ <coughs> หลังจากที่มีบ้านแล้วทีนี้ครับอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่อิซูซุตามปักภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ <coughs> ซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอ่อ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ ให้คุณเลือกครับ ทางกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander ครับ และก็รวมไปถึงรถออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ Mu X ครับนี่ฮะรถ เอ็ม พี วี ครับ ซึ่งออกแบบได้อย่างสวยงามดูภายนอกเหมือนรถ เอส ยู วี ชั้นดีขนาดใหญ่ครับ ดูภายในฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดาน แต่นี่คือรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งครับ เบาะนี้คูณแม็กซ์เลยนะครับ แล้วก็มีกล้องนำทางเป็นระบบ เอ ดัส สองตัวด้วยกัน แล้วล่าสุดนี้เขามีการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับ ก็คือกระจังหน้าปรับใหม่เพิ่มสีเทาเป็นทางเลือก ล้อแม็กก็ลายใหม่ด้วย ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกครับ แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ ในขณะที่ทางด้าน Easy นะฮะ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับ สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่อง เพียงแค่ สิบ นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้น เครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำ เพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้น คำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไร สัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับ สินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับ คุ้มครองเครื่องยนต์ลดการสึกหรอและก็ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยและขณะเดียวกันนะครับ ท่านสามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้ง สาม สาขา อุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบิน สอศักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมือง อุบลสวิตถนนคลังอาวุธนะครับ ฝั่งวารินก็ร้านรุ่งทวี ห้าแยกวาริน และก็ร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออก ขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการครับ